เรื่องราวธรรมะง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน ให้เข้าใจกันแบบสบายๆ เรื่องศีลสมาธิปัญญาที่ฟังดูเหมือนยาก แต่จริงๆ แล้วใกล้ตัวเรามากๆค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับเวราดีนะคะ ช่วงนี้กระแสธรรมะแนวสอนใจที่สอดแทรกในนิยายกำลังมาแรง ฉันชอบอ่านมากค่ะ เพราะมันทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องนั่งสมาธิเคร่งเครียดอย่างเดียว เรื่องราวในนิยายมักจะสะท้อนชีวิตจริงของเราเราท่านๆนี่แหละค่ะทำให้เราเห็นว่าธรรมะไม่ได้ไกลตัวเลย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่อง วันนี้เลยอยากจะชวนคุยกันถึงเรื่องศีล สมาธิปัญญา แบบฉบับแม่บ้าน ที่ไม่ต้องท่องจำศัพท์แสงยากๆ แต่เน้นที่การนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เริ่มจากศีลก่อนเลย ศีลในความเข้าใจของฉัน ก็คือข้อตกลงที่เราให้กับตัวเอง ว่าจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น ง่ายๆเลยก็คือ ศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าศีลห้าเป็นเรื่องที่เคร่งครัดทำยาก แต่จริงๆ แล้วมันคือพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าทุกคนรักษาศีลห้าได้ สังคมเราจะน่าอยู่ขนาดไหน ไม่มีใครฆ่าใคร ไม่มีใครขโมยใคร ไม่มีใครนอกใจคู่ครอง ไม่มีใครพูดจาโกหกหลอกลวง และไม่มีใครดื่มสุราจนขาดสติ ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สังคมเราก็จะสงบสุข และเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน แต่ในชีวิตจริง มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะ ฉันเองก็เคยพลาดพลั้นทำผิดศีลบ้างเหมือนกัน อย่างเมื่อก่อน ฉันเป็นคนที่ชอบนินทาคนอื่นมากค่ะ เวลาเจอกลุ่มเพื่อนบ้านทีไร เป็นต้องเมาท์มอยเรื่องชาวบ้านทุกที สนุกปากไปวันๆ แต่พอนานๆไป ฉันก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ดีเลย เอาแต่พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีทำให้คนอื่นเสียหาย ฉันก็เลยเริ่มพยายามที่จะเลิกนิสัยนี้ค่ะ แรก ๆ ก็ยากมากเลยนะคะ เพราะมันติดเป็นนิสัยไปแล้ว แต่ฉันก็พยายามเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า การนินทาคนอื่นมันไม่ดี มันทำให้เรามีความสุขแค่ชั่วครู่ แต่ในระยะยาวมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ใจ ฉันก็เลยพยายามเปลี่ยนจากการนินทาคนอื่น เป็นการพูดถึงแต่เรื่องดีๆ ของคนอื่นแทนค่ะ พอทำไปเรื่อยๆ ฉันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น และที่สำคัญคือฉันมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะการที่เราพูดถึงแต่เรื่องดีๆ ของคนอื่น มันทำให้เรามองเห็นแต่สิ่งดีๆ ในโลกใบนี้ และมันก็ทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ คืออานิสงส์ของการรักษาศีล อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันเคยทำผิดศีลก็คือ การโกหกค่ะ เมื่อก่อนฉันเป็นคนที่ชอบพูดจาโกหกเพื่อเอาตัวรอดค่ะ เวลาทำผิดอะไรก็จะโกหกเพื่อให้พ้นผิด แต่พอนานๆไป ฉันก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ ใครๆก็ไม่เชื่อถือ ก็เลยเริ่มพยายามที่จะเลิกนิสัยนี้ค่ะ เริ่มจากการพูดความจริงในทุกๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ก็จะพูดความจริงเสมอ แรกๆก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะบางครั้งการพูดความจริงมันอาจจะทำให้เราต้องเจอกับความลำบาก แต่ฉันก็พยายามที่จะอดทนและพูดความจริงเสมอ พอทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ใครๆก็เชื่อถือ และที่สำคัญคือมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะการที่เราพูดความจริง มันทำให้เราไม่ต้องกังวลว่า ใครจะจับได้ว่าเราโกหก และมันก็ทำให้เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคนอื่นด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ คืออานิสงส์ของการรักษาศีล จะเห็นได้ว่าการรักษาศีลไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่เราตั้งใจที่จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น เราก็สามารถรักษาศีลได้แล้วค่ะ และเมื่อเรารักษาศีลได้ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้มาถึงเรื่องสมาธิกันบ้างค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า สมาธิคือการนั่งหลับตานิ่งๆ แต่จริงๆ แล้ว สมาธิคือการที่เรามีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามีสมาธิ เราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีค่ะสำหรับฉัน สมาธิก็คือการที่เราทำอะไรด้วยความตั้งใจค่ะ อย่างเวลาทำอาหารก็จะตั้งใจทำอาหารมากๆ ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การปรุงรส การจัดจาน ก็จะทำด้วยความตั้งใจทุกขั้นตอน และเมื่อทำอาหารเสร็จก็จะมีความสุขมากๆค่ะ เพราะรู้ว่าได้ทำอาหารด้วยความตั้งใจ และอาหารที่ทำก็จะอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพของคนในครอบครัว หรือเวลาทำงานบ้านก็จะตั้งใจทำงานบ้านมากๆค่ะ ตั้งแต่การกวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า รีดผ้า ก็จะทำด้วยความตั้งใจทุกขั้นตอน และเมื่อทำงานบ้านเสร็จก็จะมีความสุขมากๆค่ะ เพราะรู้ว่าได้ทำให้บ้านสะอาด น่าอยู่ และเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นของคนในครอบครัว จะเห็นได้ว่าเราสามารถทำสมาธิได้ในทุกๆกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราค่ะ แค่เราตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ เราก็สามารถทำสมาธิได้แล้วค่ะ และเมื่อเราทำสมาธิได้ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้มาถึงเรื่องปัญญากันบ้างค่ะ ปัญญาในความเข้าใจของฉันก็คือ ความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ค่ะ การที่เรามีปัญญาจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะสำหรับการพัฒนาปัญญา ฉันคิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราควรที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังธรรมะ การดูสารคดี หรือการพูดคุยกับผู้รู้ เราควรที่จะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ เพราะความรู้คือพลังค่ะ เมื่อเรามีความรู้ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องปัญญากันบ้างค่ะ ปัญญาในความเข้าใจของฉัน ก็คือ ความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ค่ะ การที่เรามีปัญญาจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับการพัฒนาปัญญา ฉันคิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราควรที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังธรรมะ การดูสารคดี หรือการพูดคุยกับผู้รู้ เราควรที่จะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ เพราะความรู้คือพลังค่ะ เมื่อเรามีความรู้ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ นอกจากนี้การพิจารณาไตร่ตรองก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราไม่ควรที่จะเชื่ออะไรง่าย ๆ เราควรที่จะพิจารณาข้อมูลต่างๆ อย่างรอบคอบก่อนที่จะเชื่อ และเราก็ควรที่จะฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและรอบด้าน และที่สำคัญที่สุดก็คือ การนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงค่ะ ความรู้ที่ไม่ได้นำมาใช้ ก็เหมือนกับดาบที่ไม่ได้ใช้ มันไม่มีประโยชน์อะไร เราควรที่จะนำความรู้ที่เราได้เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพื่อให้ความรู้นั้นเกิดประโยชน์สูงสุด ขอยกตัวอย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ขี้โมโหมากค่ะ เวลาใครทำอะไรไม่ถูกใจ ก็จะโกรธง่าย ฉุนเฉียวง่ายทำให้คนรอบข้างไม่มีความสุข แต่พอได้มาศึกษาธรรมะ ก็เริ่มเข้าใจว่า ความโกรธคือไฟที่เผาผลาญใจของเราเอง มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนอกจากตัวเราเอง ก็เลยเริ่มพยายามที่จะลดความโกรธในใจของตัวเองค่ะ เริ่มจากการฝึกสติ รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังโกรธ เมื่อรู้สึกว่ากำลังจะโกรธ ก็จะพยายามหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพื่อให้จิตใจสงบลง และก็จะพยายามคิดถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือบางทีเขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขา พอทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มโกรธน้อยลงค่ะ และก็เริ่มเข้าใจว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่เราให้อภัยคนอื่นได้ มันจะทำให้ใจของเราเป็นสุข และมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นดีขึ้นด้วย ก็เลยพยายามที่จะให้อภัยคนที่เคยทำผิดกับฉันค่ะ แรก ๆ ก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะบางครั้งการให้อภัยมันก็เจ็บปวด แต่ฉันก็พยายามที่จะปล่อยวางอดีต และมองไปข้างหน้า และเมื่อให้อภัยได้ ก็รู้สึกว่าใจของฉันเป็นสุขมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างของการนำธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เมื่อเรามีสติ มีปัญญา เราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สรุปแล้ว ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราทุกคนค่ะ การที่เรามีศีลจะทำให้เราเป็นคนดี ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น การที่เรามีสมาธิจะทำให้เราทำอะไรได้ดี และการที่เรามีปัญญาจะทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ และเมื่อเรามีครบทั้งศีล สมาธิ ปัญญา เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข อยากจะฝากข้อคิดง่าย ๆ ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ว่าธรรมะไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่เราเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็สามารถเข้าถึงธรรมะได้แล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงตอบคำถามจากทางบ้านกันบ้างนะคะ วันนี้มีคุณน้องจากจังหวัดเชียงใหม่ถามมาว่า พี่คะ หนูเป็นคนใจร้อนมากค่ะ เวลาใครทำอะไรไม่ถูกใจ หนูจะโกรธง่ายมาก หนูควรจะทำยังไงดีคะ น้องคะ พี่เข้าใจน้องเลยค่ะ พี่ก็เคยเป็นคนใจร้อนเหมือนกัน แต่พี่อยากจะบอกน้องว่า ความโกรธไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยค่ะ มันมีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลง และมันก็ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ด้วย สิ่งที่น้องควรทำก็คือการฝึกสติค่ะ น้องต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังโกรธ เมื่อรู้สึกว่ากำลังจะโกรธ น้องก็พยายามหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพื่อให้จิตใจสงบลง และน้องก็พยายามคิดถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือบางทีเขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขา นอกจากนี้น้องก็ลองหาอะไรทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก็ได้ค่ะ อย่างเช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย หรือการพูดคุยกับเพื่อนสนิท เมื่อน้องรู้สึกว่าอารมณ์ดีขึ้นแล้ว น้องค่อยกลับไปคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยค่ะ น้องต้องเข้าใจว่าทุกคนมีข้อผิดพลาด การที่เราให้อภัยคนอื่นได้ มันจะทำให้ใจของเราเป็นสุข และมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นดีขึ้นด้วยค่ะ พี่เชื่อว่าถ้าน้องพยายามทำตามที่พี่บอก น้องจะสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ และน้องก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คำถามต่อไปมาจากคุณป้าจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถามมาว่า ฉันอายุมากแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาไปวัดทำบุญ ฉันจะทำบุญอะไรได้บ้างคะ คุณป้าคะ การทำบุญไม่ได้จำกัดอยู่แค่การไปวัดนะคะ เราสามารถทำบุญได้ทุกที่ ทุกเวลา และในทุกๆกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราค่ะ อย่างเช่น การที่เราช่วยเหลือผู้อื่น การที่เราให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ การที่เราพูดจาไพเราะกับคนอื่น การที่เราให้อภัยคนที่เคยทำผิดกับเรา สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญทั้งสิ้นค่ะ นอกจากนี้คุณป้าก็สามารถทำบุญด้วยการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การฟังธรรมะ หรือการอ่านหนังสือธรรมะก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของคุณป้าสงบ และมีความสุขมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ การทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ไม่ว่าคุณป้าจะทำบุญด้วยวิธีใดก็ตาม ถ้าคุณป้าทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ บุญนั้นก็จะส่งผลให้คุณป้ามีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ คุณป้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าไม่มีเวลาไปวัดทำบุญ แค่คุณป้าตั้งใจที่จะทำความดีทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น คุณป้าก็ได้ทำบุญแล้วค่ะ ขอให้คุณป้ามีความสุขกับการทำบุญนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเรื่องราวที่ดิฉันได้แบ่งปันในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต และขอให้ธรรมะคุ้มครองทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันขอฝากเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าไปจ่ายตลาดที่ตลาดสดใกล้บ้านตามปกติค่ะ วันนั้นคนเยอะมากวุ่นวายไปหมด ขณะที่กำลังเลือกซื้อผักอยู่นั้นเอง ก็มีคุณป้าคนหนึ่งเดินมาชนอย่างแรงทำให้ของที่ดิฉันถืออยู่ตกลงพื้นกระจัดกระจาย ตอนนั้นดิฉันโกรธมากค่ะ คิดในใจว่าคุณป้าคนนี้ไม่ระวังเอาเสียเลย แต่พอเงยหน้าขึ้นมองคุณป้า ก็เห็นว่าคุณป้าดูตกใจ และรีบร้อนมาก คุณป้าขอโทษฉันยกใหญ่ บอกว่ากำลังรีบไปหาหมอ เพราะลูกชายไม่สบาย ทันใดนั้น ความโกรธของฉันก็หายไปหมดเลยค่ะ รีบช่วยคุณป้าเก็บของที่ตกพื้น และถามไถ่อาการลูกชายของคุณป้าด้วย คุณป้าบอกว่า ลูกชายเป็นไข้สูงมาก และกำลังจะไปโรงพยาบาล รู้สึกสงสารคุณป้ามากค่ะ เลยตัดสินใจช่วยคุณป้าถือของไปส่งที่รถแท็กซี่ และบอกให้คุณป้ารีบไปหาหมอ บอกคุณป้าว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของที่ตกพื้น จัดการเองได้ คุณป้าขอบคุณยกใหญ่ ก่อนจะขึ้นรถแท็กซี่ไป มองตามรถแท็กซี่ด้วยความเป็นห่วง และรู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือคุณป้าในยามที่เขาเดือดร้อน เรื่องนี้สอนให้ได้รู้ว่า การที่เรามองโลกในแง่ดี และมีความเมตตาต่อผู้อื่น จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และมันก็ทำให้เราเห็นว่า ในสังคมของเรายังมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่เสมอ บางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเสมอไป การที่เราเปิดใจรับฟังและเข้าใจผู้อื่น จะทำให้เรามองเห็นความดีงามในตัวเขา และมันก็ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยค่ะ อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ให้ลองนำเรื่องราวนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ลองมองโลกในแง่ดี มีความเมตตาต่อผู้อื่น และให้อภัยคนที่เคยทำผิดกับเรา แล้วท่านจะพบว่าชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอน ขอฝากข้อคิดธรรมะง่ายๆ ที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ จงมองโลกด้วยความเมตตา และให้อภัยด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วชีวิตของท่านจะมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ อยากจะพูดถึงเรื่องนิยายธรรมะที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้หน่อยค่ะ ดิฉันคิดว่า นิยายธรรมะเป็นสื่อที่ดีมากในการเข้าถึงธรรมะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่า ธรรมะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือน่าเบื่อ แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ เรื่องราวในนิยายธรรมะมักจะสะท้อนชีวิตจริงของเราเราท่านนี่แหละค่ะทำให้เราเห็นว่าธรรมะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่อง และมันก็ทำให้เราเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้นด้วย อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ให้ลองอ่านหรือฟังนิยายธรรมะดูสักครั้ง แล้วท่านจะพบว่า ธรรมะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือน่าเบื่ออย่างที่คิด และมันก็อาจจะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ขอฝากข้อคิดธรรมะง่าย ๆ ที่ดิฉันได้เรียนรู้จากการอ่านนิยายธรรมะก็คือ ธรรมะอยู่ในทุกที่ ทุกเวลา และในทุกๆเรื่อง ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการอ่านนิยายธรรมะนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ